เปิดออกเลยค่ะ หน้าตาดีมากเลย บ๊ะจ่างง่ายๆของเราในหม้อหุงข้าว สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอ บ๊ะจ่างทำง่ายในหม้อหุงข้าวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เจ๊ปานหุงแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะ แล้วก็มีเครื่องที่ต้องใส่ เอ่อ อย่างเงี้ยเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากทำง่ายมากๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะแช่ข้าวเหนียวนะคะ ทำแบบทานเองไม่เยอะนะคะ ใช้แค่สองถ้วยตวงนะคะ แช่ให้มันนิ่มก่อนเลยค่ะ เตรียมเห็ดหอมให้นิ่มในน้ำนะคะ อันนี้เห็ดหอมแห้งนะคะ ให้มันบานก่อน แช่ถั่วลิสงให้นิ่มค่ะ แช่กุ้งแห้งให้นิ่มด้วยค่ะ ใช้โป๊หวานนะคะ เจ๊ปานไม่มีแบบ เอ่อ เป็นชิ้นสับแล้ว เจ๊ปานมีแต่เป็นเส้น ก็เอามาสับนะคะ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กนะคะ เรียบร้อยค่ะ ใช้โป๊หวานสับในส่วนของไข่แดงเค็มเนี่ย เจ๊ปานมีทั้งไข่แดงที่มันยังดิบอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่แดงที่เป็นลูกทานกับข้าวต้ม หาซื้อง่าย วันนี้เจ๊ปานจะใช้ไข่แดงแบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าหาซื้อง่ายแล้วก็ใช้ง่ายด้วยค่ะ ตอกไข่ออกมาเลย แบ่งครึ่งนะคะ แบบนี้ เอาเฉพาะไข่แดง เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ บ๊ะจ่างนะคะ เอา มันจะติดไข่ขาวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำทานเองง่ายๆที่บ้าน หน้าตาประมาณนี้นะคะ หั่นกุนเชียงรอเลยค่ะ ให้ได้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ หั่นหมูนะคะ เจ๊ปานใช้หมูสะโพกนะคะ ส่วนติดมันเล็กน้อย หั่นให้เป็นชิ้นเหลี่ยม ไซส์ประมาณประมาณนี้นะคะ เราเรากะกะเอานะคะ ให้ เอ่อ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป ประมาณนี้ค่ะ เราจะทอดกุนเชียงเตรียมไว้นะคะ ให้มันผ่านความร้อนมันจะได้อร่อย ทอดไม่ต้องให้เกรียมนะคะ แค่ให้พอมีกลิ่นของกุนเชียงใช้ได้แล้วค่ะ ผัดหมูกระเทียมพริกไทยนะคะ อันนี้คือสามเกลอ ก็เป็นกระเทียมพริกไทยรากผักชีเอาไปตำนะคะ ให้มันหอมๆเลยค่ะ ผัดหมูตามลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดจนหมูนุ่มนะคะ เคี่ยวหมูจนสุกนุ่มแล้วนะคะ เท่านี้ก็เอาขึ้นได้แล้ว ขั้นตอนสำคัญนะคะ ก็คือขั้นตอนเตรียมเอามาหุงในหม้อหุงข้าวนะคะ เริ่มจากตรงนี้เลย ข้าวเหนียวที่เราแช่เอาไว้นะคะ แช่น้ำแล้วล้างหลายๆรอบนะคะ เราจะเอาใส่ลงไปในนี้ ในหม้อหุงข้าว ใส่กุ้งแห้งตามไปเลย อันนี้หุงได้พร้อมกันเลยนะคะ ถั่วลิสง เห็ดหอม ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำตาลทราย พริกไทยป่น น้ำมันพืชนะคะ ข้าวเหนียวสองถ้วยนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปถ้วยครึ่งนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ สุดท้ายนะคะ ใส่ไชโป๊หวานลงไป คนให้เข้ากันนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราจะหุงได้เลย เดี๋ยวมารอดูผลงานกันค่ะ ตอนนี้ข้าวสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ หุงไม่เกิน สิบห้า นาที หอมมากๆเลย เครื่องแน่นมาก เราจะมาดูข้าวกันนะคะ โอ้โห ข้าวเหนียวสุกพอดีค่ะ หอมมากๆ เครื่องแน่นมาก เราจะคลุกข้าวให้มันทั่วกับตัวเครื่องนะคะ เดี๋ยวให้มันเข้าเนื้อกัน เพื่อให้ข้าวร่วนซุยด้วยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ รสชาติบ๊ะจ่างมากๆ อร่อย จัดจานแบบง่ายๆกันนะคะ เริ่มจากหาชามขนาดย่อมหนึ่งใบเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องที่ต้องโชว์ข้างล่างลงไปก่อน อันนี้หมูนะคะ หมูผัดกระเทียมที่เราผัดเอาไว้ แล้วก็ไข่เค็ม กุนเชียง ประดับแน่นๆเลย ใส่เห็ดหอมที่หุงเอาไว้อยู่รอบๆนะคะ โชว์หน่อย แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ อัดแน่นเลยนะคะ ทำทานเองแน่นๆเลย ได้แบบนี้แล้วนะคะ วางลงไปบนจานที่เตรียมเอาไว้นะคะ เปิดออกเลยค่ะ หน้าตาดีมากเลย บ๊ะจ่างง่ายๆของเราในหม้อหุงข้าว น่าทานมากๆ หรือถ้าเป็นแบบเดินทางนะคะ เราจะหาใบตองมาห่อแบบนี้ก็ได้ค่ะ จัดหน้าเลย ใส่เครื่องเยอะๆ ห่อเหมือนขนมเลยนะคะ เหมือนขนมไทยของเรานั่นเอง หาเข็มกลัดมารัดเลยค่ะ เพื่อนๆคะ ข้อดีของบ๊ะจ่างที่ทำง่ายๆในหม้อหุงข้าวนะคะ เจ๊ปาเนี่ยคิดว่าบางคนเนี่ยไม่มีเวลาทำ เอ่อ ไปหาใบจ่าง แล้วก็บางทีเนี่ยก็ทำนิดเดียวนะคะ ทำทานเองง่ายๆนิดเดียว ไม่ได้อยากทำเยอะ อันนี้เป็นช้อยให้เลือกสำหรับคนที่อยากทำทานเองแบบง่ายๆ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก แต่ยังคงซึ่งความอร่อยของบ๊ะจ่างนะคะ เท่านี้ก็ได้บ๊ะจ่าง ทำง่ายๆในหม้อหุงข้าว จะห่อใบตองหรือว่าจะจัดจานในถ้วยแบบเมื่อกี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆคะทำไม่ยากเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งใน YouTube Facebook ให้ด้วยนะคะ ครัวอร่อย by เจ๊ปาน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ